สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Piyaporn เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แต่เด็กซื่อไว้ เรื่องสระเปลี่ยนรูป จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกหลักการเปลี่ยนสระอะให้เป็นไม้หันอากาศได้ 2. บอกหลักการเปลี่ยนสระเอะให้เป็นเอไม้ไต่คู้ได้ 3. เขียนคำที่มีสระอะเปลี่ยนรูปได้ 4. เขียนคำที่มีสระเอะเปลี่ยนรูปได้ และ 5. มีมารยาทในการเขียนค่ะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนทราบจุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ สระเปลี่ยนรูป วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระเปลี่ยนรูปกับสระสองสระนี้กันนะคะ อันนี้คือสระอะไรคะ เก่งมากค่ะ สระอะและสระเอะนั่นเองค่ะ สระอะนะคะ เปลี่ยนรูปจะกลายเป็นไม้หันอากาศค่ะ สระอะเรียกว่าสระอะ ใช้เขียนหลังพยัญชนะต้นนะคะ และเมื่อไม่มีตัวสะกดจะอ่านและเขียนดังนี้ค่ะ จออะ จะ นออะ นะ คออะ คะ ปออะ ปะ ลออะ ละ ตัวนี้นะคะ เรียกว่า ไม้หันอากาศนะคะ ถ้าพยางค์ผสมกับสระอะ และมีตัวสะกดต้องเปลี่ยนรูปสระอะให้เป็นไม้หันอากาศค่ะ ตัวอย่างคำนะคะ กัน กออะนอ กัน รัก รออะกอ รัก ปัญญา ปออะยอ ปัน ยออา ยา ตัวอย่างคำนะคะ บัง บอ อะ งอ บัง นักเรียนสังเกตนะคะ สระอะจะเปลี่ยนรูปหายไปกลายเป็นไม้หันอากาศนั่นเองค่ะ ปัก ปอ อะ กอ ปัก ต่อไปมาดูสระเอะกันนะคะ สระเอะเมื่อเปลี่ยนรูปจะกลายเป็นอะไรคะ เอ ไม้ไต่คูแบบนี้เราจะอ่านและก็เขียนว่า เอ ไม้ไต่คูนะคะ สระเอะเรียกว่าสระเอะใช้เขียนคร่อมพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกดจะอ่านและเขียนแบบนี้ค่ะ กอเอะ เกะ ปอเอะ เปะ ลอเอะ เละ ฟอเอะ เฟะค่ะ เอไม้ไต่คูเรียกว่า เอ ไม้ไต่คูถ้าพยางค์ผสมกับสระเอะและมีตัวสะกดต้องเปลี่ยนรูปสระเอะให้เป็นเอไม้ไต่คูด้วยนะคะ ตัวอย่างคำนะคะ อย่างเช่นคำว่า เก่ง กอเอะงอ เก่ง เป็น ปอเอะนอ เป็น เค็ม คอเอะมอ เค็ม ตัวอย่างคำนะคะ เก่ง กอ เอะ งอ เก่ง นะคะ นักเรียนสังเกตดูสระอะจากสระเอะตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้ไต่คูนั่นเองค่ะคำว่าเป็น ปอ เอะ นอ เป็น หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปการสอนแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกเขียน และทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย